因为接下来这样的时刻还有很多会发生在他们的身上，所以呢。
ที่แบบผ่านอะไรมาด้วยกันสู้อะไรมาด้วยกันขอบคุณพี่พีทขอบคุณน้องฟอร์ดถึงแม้ว่าเราจะแบบเอออาจจะแบบเป็นแบบเราเป็นคนละ part กันอะไรเงี้ยแต่เหมือนแบบว่าเราอ่ะก็ต้องทำงานร่วมกัน เราต้องแบบพากันไปในในสิ่งที่จุดที่แบบที่ดีที่สุดแล้วต้องพยายามไปพร้อมๆกันเนี่ยขอบคุณที่สู้มาด้วยกันเป็นตลอดเวลาแบบหนึ่งปีแล้วเนาะประมาณหนึ่งปีแล้วที่เราได้รู้จักกันครับผมก็รู้สึกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสนุก ซึ้งร้องไห้หัวเราะรู้สึกว่าเราทั้งสี่คนเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับ ก็ขอบคุณมากๆนะที่ยังอยู่ตรงนี้ครับผม
首先，
วันนี้สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ จะไปไหนล่ะ
不是说好今天要陪我吗？
ขอได้ไหมกุญแจอ่ะ ขอได้ปะ
把可以把钥匙给我吗？
แต่นัดเพื่อนไว้แล้วสิ
不过我跟朋友约好了，
เพื่อนกับเราอันไหนสำคัญกว่า
朋友跟我谁比较重要？
เพื่อนกับเราอันไหนสำคัญกว่า
朋友跟我谁比较重要？
เรารักกันและตัวอยู่บนชั้นอากาศคำว่ารักลอยบนฟ้าปลิวว่อนไปในกระดาษรักเหมือนบรรยากาศที่ดี
ฟอร์ดกับบอสเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายมีการแบ่งเป็นฝ่ายรุกกับฝ่ายรับฟอร์ดกับบอส
วันนี้สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ จะไปไหนล่ะ
不是说好今天要陪我吗？
ขอได้ไหมกุญแจอ่ะ ขอได้ปะ
把可以把钥匙给我吗？
แต่นัดเพื่อนไว้แล้วสิ
不过我跟朋友约好了，
เพื่อนกับเราอันไหนสำคัญกว่า
朋友跟我谁比较重要？
ช้าง
大象
เล่นบาสเกตบอล
打篮球，
ชูตช้างเล่นบาส
ตอบถูกแล้วครับ
来，
แพนด้า
来，什么动物？
แพนด้า
熊猫。
诶，在干嘛？在干嘛？
แพนด้าทำอะไรวะ
哦哦，
熊猫在干嘛？
แพนด้าขับรถนั่งรถเมล์
熊猫，
แพนด้านั่งรถเมล์
熊猫搭公车。
熊猫大公车答对了。这题很难哦。
เสือฮิปโปฮิปโป
河马。
อาบน้ำ
洗澡。
河马洗澡，答对了。哦，好，来，这一题，
ลิง
猴子。
猴子，
ตีแบด
打羽毛球。
จิงโจ้
袋鼠。
袋鼠，
ตีไวโอลินจิงโจ้เล่นไวโอลิน
答对了。
最后一题的时间，机会啊！
หมี
时间到，
หมีขาวหมีโคโลกหมีขาว
时间到。
北极熊。
หมีโคโลกไถสเก็ตหมีโคโลกเล่นสเก็ตบอร์ด
北极熊玩滑板。
โคโลกเล่นสเก็ตอ่า
溜冰。
溜冰哎，
对不对？
这一关竞争的蛮激烈，我们请这个四位演员回到舞台中间，
好的。
很会比耶。
ให้ทุ่มเทและในชีวิตฉันก็ยอมไม่ง่ายอย่างที่เคยคิด ลองคิดดูไหม เราเธอมาใกล้ชิดอีกนิดเดี๋ยวมันคงได้ร้องไห้ Sugar bye sugar bye sugar bye คำขู่นี่มันกลัวไหมการกระทำจะเป็นคอยพิสูจน์เรื่องหัวใจไม่มีเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ และวิสัยเกมพร้อมฝ่าไปทุกเส้นทาง มีเธอเป็นเส้นชัยความรักชนะในทุกอย่างต่อให้กี่ฝนแรงแรงแค่ไหนรู้ว่าความรักยังไงก็ลุยต่อกี่แรงพายุท้องสมากันให้พอก็เชื่อว่ารักจะเอาชนะอยู่แล้วต่อให้กี่ฝน Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. รักยังไงก็ลุยต่อกี่แรงพายุท้องสมากันให้พอก็เชื่อว่ารักจะเอาชนะอยู่แล้วโอ้โอ้สุดยอด
一十六公分的男人啊！好，来准备吹发丝，吹额头，three, two, one。
好不好看？
สนุกไหม
掌声谢谢。好，哇，好大好大，赶快量。
เอาจริงๆผมก็ตัวเล็กทีเดียวนะ
ตอนที่สายตาคู่นั้นมองที่ฉันยิ้มของเธอทำให้ใจสั่นแต่เธอคงไม่รู้ ตอนเธอหันมายิ่งดูยิ่งน่ารักแต่ดูเหมือนเธอเองไม่รู้ว่าฉันนั้นคิด ในความจริงในตาคู่นั้นก็แค่มองผ่านไปผ่านไปข้างหลังฉันได้แต่มองเธอที่ไม่ได้มองฉันแล้วก็ยิ้มคนเดียวนั่งคิดเองเออเองทั้งวัน อย่าทำตัวแบบนี้ ถ้าฉันทนไม่ไหวจะทำอย่างไร เธอจะไปน่ารักกับใครอีกไหม สายตาเธอคู่นั้นให้เป็นฉันคนเดียวที่เธอจะมองได้ไหม อย่าทำตัวแบบนี้ ถ้าฉันทนไม่ไหวจะทำอย่างไรฉันทนไม่ไหวจะทำอย่างไรรักกับใครอีกไหม สายตาเธอคู่นั้นให้เป็นฉันคนเดียวที่เธอจะมองได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ครับผมก็ จริงๆ ช่วงนี้แล้วก็มีเหมือนแบบว่า fan meeting เนาะไปในที่ต่างๆ ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อ่า อนาคตจะเป็นยังไงก็อยากจะฝากติดตามพวกเราทั้ง สี่ คนได้ที่
อะไรนะ ใครเป็นหมามีปลอมนะ
Dancing in the moonlight, gazing at the stars so bright, holding you until the sunrise, sleeping until the midnight.
Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing, dancing is what you do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Dancing is what you do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Every time when I look in your eyes, I smile with pride, happy that you're mine. Joy and love, your love.
One listen to ไม่อ่ะ พี่โคตรหล่อเลยอ่ะ
一十六公分的男人啊！好，来，准备吹发丝，吹额头，three, two, one。好不好看？
สนุกไหม
掌声谢谢。刚刚。